เทียบภาพสงกรานต์ เตชะณรงค์ มายด์ หลังลือสนั่นพาเข้าบ้านแล้ว หลังจากข่าวลือมีคนตาดีเจอหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์อยู่กับสาวคนใหม่ที่ร้านน้ำเต้าหู้ดัง รวมถึงเพจดังต่างๆก็ออกมาหย่อนคำใบ้ จนหลายคนคาดเดากันว่า สาวคนใหม่ของฝ่ายชายคือสาวสวย มายด์ ณภศศิ หรือมายด์ อุทัยทิพย์ อีกทั้งช่วงนี้ก็ยังมีภาพที่ดูเหมือนจะไปสถานที่เดียวกันอยู่บ่อยๆ เพราะทั้งคู่ได้มีการเช็คอินที่เซ็นทรัลเวิลด์ หลังไปร่วมชมอีเวนต์ของแบรนด์ดัง และโพสต์ภาพให้เห็นกันแบบชัดเจนว่าอยู่ในงานเดียวกัน ซึ่งก่อนหน้านี้เพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดได้ออกมาหย่อนคำใบ้เอาไว้ว่า มึง เขาพากันเข้าบ้านละ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์คาดเดาเป็นในในอาทิ ไปตีกอล์ฟก่อนเดี๋ยวกลับมาอ่าน เขาใหญ่อากาศดี ไปกินน้ำเต้าหู้ที่เขาใหญ่กันเพื่อนๆ ตอนนี้อากาศกำลังดีฉุดๆ เขาใหญ่ป่าวะ ขอบคุณเขาใหญ่ ช่วงสงกรานต์สนุกมาก เขาใหญ่หรือสี่นาที คู่ไหนก้อน มีหลายบ้าน เป็นต้น ล่าสุด ข่าวบันเทิงช่องแปดก็ได้ออกมาเผยความสัมพันธ์สงกรานต์และมายด์เอาไว้ว่า ได้เข้าไปดูในอินสตาแกรมของฝ่ายหญิง ซึ่งมายด์ได้โพสต์ภาพใส่ชุดสายเดี่ยวสีเขียว พร้อมกับนั่งโพสต์อยู่ที่พื้นบ้าน พร้อมแคปชั่นว่า เราเป็นคนตรงๆนะ ตรงนี้ยังว่างรอคนข้างๆมาเติมเต็ม อีกทั้งด้านพิธีกรยังได้บอกว่า จำได้แม้กระทั่งทีวี กำแพง ผ้าม่าน รู้เลยว่าเป็นบ้านใคร เพราะว่ามันมีภาพที่สงกรานต์เคยถ่ายเอาไว้เมื่อปีที่แล้ว ซึ่งด้านหลังเป็นกำแพงสีเดียวกัน แบบเดียวกัน รวมไปถึงทีวีและกำแพง ซึ่งภาพถ่ายนี้มีอะไรที่สอดคล้องกัน